สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องพี่น้องปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สิบสอง ถึง สิบแปด ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราเรื่องพี่เรื่องน้อง อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน ครับ ตอนแรกตั้งใจว่าเรื่องชื่อคนเนี่ยเยอะๆ ส่วนใหญ่คนเขาจะข้ามกันใช่ไหมครับ แต่วันนี้อยากให้เรามาดูข้อพระคัมภีร์ ที่มีชื่อเยอะๆเนี่ยนะครับ แล้วเรามาเรียนเรื่องพี่น้องกัน ต่อไปนี้เป็นลำดับพงศ์ ของอิชมาเอล บุตรชายของอับราฮัม ซึ่งเกิดจากนางฮากาคนอียิปต์สาวใช้ของซารา ต่อไปนี้เป็นชื่อบรรดาบุตรชายของอิชมาเอลตามลำดับการเกิดคือ เนบาโยธบุตรหัวปีของอิชมาเอล เคดา อัดบีเอล มิบสัม มิชา มิชมา ดูมา มัสสา ฮาดัด เทมา เยทู นาฟิช และเคเดมา คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของอิชมาเอล ชื่อเหล่านี้เป็นชื่อของพวกเขาตามหมู่บ้านและตามค่ายของพวกเขา เจ้านายสิบสองคนตามเผ่าของเขา อายุอิชมาเอลคือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี อิชมาเอลสิ้นใจและถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขา พวกเขาอาศัยอยู่ตั้งแต่ฮาวิลา จนถึงชู ซึ่งอยู่หน้าอียิปต์ ไปทางอัสซีเรีย เขาอาศัยอยู่ตรงหน้าพี่น้องทั้งหมดของเขานะครับ ย้ำเขาอาศัยอยู่ตรงหน้าพี่น้องทั้งหมดของเขา เห็นไหมครับ เป็นคำสัญญา ที่ ทูตของพระเจ้ามาบอก ตัว ฮากานะครับ แล้วก็เป็นเจ้านายเห็นไหมสิบสองคนตามเผ่านะครับ แล้ว อันนี้มาก่อนเลยนะ เพราะเป็นพี่นะครับ อิชมาเอลนะ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเห็น ยาโคบนะครับ ยาโคบก็เดี๋ยวเป็นลูกของ เดี๋ยวจะมีอีกสองพี่น้องนะ ตามหลังมานะครับ แล้วมันเรื่องมันจะขนานกันด้วยนะครับ ก็จะมีสิบสองเผ่าเหมือนกัน แต่วันนี้เราโฟกัสที่พี่น้องของอิชมาเอลนะครับ เราเห็นว่าเขามีชื่อนะ ชื่อเหล่านี้เป็นชื่อหมู่บ้านนะครับ ชื่อค่าย ชื่อเจ้านาย สิบสองคนนะครับ เราจะเห็นว่าพระเจ้าอวยพระพรเขา เขาได้รับพระพรพระเจ้านะครับ แล้วเขาก็อยู่นานด้วยนะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีนะครับ เราเห็นชื่อแล้วบางทีเราก็รู้สึกว่ามันไม่ ไม่คุ้นเคยนะ เราอาจจะไม่รู้จักชื่อคนเหล่านี้นะครับ เนื่องจาก เขาก็เป็นเผ่าของเขานะ แล้วก็เป็นชนชาติ ที่พระเจ้าก็อวยพรเขาด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือ คนเหล่านั้น ไม่ติดตามพระเจ้า พ่อเดียวกันนะ คนละแม่นะครับ พ่อต้องสอนนะสิบกว่าปีลูกอยู่กับพ่อนะ ก็ต้องเรียนรู้แม้กระทั่งคนใช้ยังเรียนรู้เรื่องพระเจ้าผ่านพ่อได้นะครับ เจ้านายใช่ไหมลูกน้องนมัสการพระเจ้า ลูกชายของตัวเองนะครับตั้งกี่ปีสิบสี่ปีที่อยู่กับพ่อมาโตขึ้นมา เรียนรู้จากพระเจ้านะ คราวนี้หลังจากนั้นอาจจะมีความเจ็บแค้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไหมและในที่สุดไม่ได้ติดตามพระเจ้า ลูกหลานต่อไปก็ไม่ได้ติดตามพระเจ้านะครับกลายเป็นคนที่ไม่มีพระเจ้า แต่พระเจ้าสัญญาพระเจ้ายังตามอยู่นะครับ พี่น้องออกมาอีกสิบสองคนนะ เป็นเจ้านายสิบสอง สิบสองอะไรสิบสองเผ่านะครับ แล้วก็ได้รับพระพรพระเจ้านะแต่ว่าคนเหล่านั้นก็ ไม่ได้สรรเสริญไม่ได้ขอบคุณพระเจ้า บางทีมันมาจากแม่ด้วยไหมครับ แม่เองก็อาจจะเจอพระเจ้าแล้ว เห็นที่บ่อน้ำแล้วนมัสการพระเจ้าแบบ แบบที่ตัวเองชินอยู่อียิปต์มีพระมากนะครับ ผมไปอ่านเรื่อง ที่ทำไมฮากามาเป็นคนใช้ของ ของซารานะพี่น้อง ลองอ่านดูนะครับ ผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับคือไม่ใช่เรื่องเอ่อไม่ได้ถูกต้องนะแต่ว่ามันเป็นอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเขียนกันขึ้นมา ก็คือว่าหลังจากซาราเข้าไปในอียิปต์ใช่ไหมครับ แล้วก็กษัตริย์อียิปต์ก็จะเข้าหาซาราแล้วเขาก็ถูกพระเจ้าเตือนถูกพระเจ้าลงโทษใช่ไหมครับ เขาก็เลยรู้สึกผิดก็เลยมอบ คนจากอียิปต์ลูกในนั้นบอกว่าเป็นลูกสาวเขาเองนะครับ ให้กับซาราเพื่อเอาไปเป็นคนใช้นะครับ ก็เรื่องนี้ก็ไม่มีพื้นเพมาจากพระคัมภีร์นะแต่ว่าก็ทำให้เราคิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อทำไมเขามีคนใช้จากอียิปต์นะ แล้วก็ในที่สุดมายกเป็น ภรรยาของอับราฮัม แล้วเป็นไงครับภรรยาอับราฮัมก็ ถูกไล่ออกไปนะ แล้ว การที่ไม่ประสานไม่ทำให้ ทุกอย่าง เข้าที่เข้าทางก็ในที่สุดก็ทำให้สิบสอง สิบสองเผ่าของอิชมาเอล จะมาเจอกับสิบสองเผ่าของลูกของยาโคบ ถัดไปอีกรุ่นหนึ่งครับ เรื่องพี่น้องเหมือนกันครับ อิชมาเอลกับอิสฮัก เดี๋ยวเราจะเห็นพี่น้องอีกคู่หนึ่งที่ทำให้เรา ต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างเมื่อพี่โกรธกับน้องเมื่อน้องโกรธกับพี่กลับมาเจอกันแล้วแก้ไขยังไงนะครับ อิชมาเอลกับอิสฮักก็ได้เจอกันในงานศพคุณพ่อนะผมเข้าใจว่าเขาน่าจะมีความรู้สึกดีๆต่อกันได้นะครับก็จึงไม่มีเรื่องอะไรในช่วงเวลาของเขาเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณพระเจ้าเวลาเราเห็นชื่อคนนะเห็นพระคุณเห็นพระพรของพระองค์ผ่านคนเหล่านั้น แม้บางคนชื่อไม่สำคัญอะไรเลยไม่รู้จักเลยครับ แต่เราเห็น สัญญาของพระเจ้าไม่มีตกหล่นนะ ถ้าเป็นมรดกตกทอดกันมาทุกคนได้รับ หมดนะครับทั้งพี่ทั้งน้องพระพรจากพระเจ้าแต่ว่าพระพรพระเจ้าอาจจะมาทางบุตรหัวปีพระพรของพระเจ้าจะมาทางเชื้อสายที่พระเจ้าสัญญาไว้ก็จริงนะครับ แต่คนที่ติดตามพระเจ้าแม้คุณจะได้ ปลายปลายแม้คุณจะเป็นคนท้ายๆ พระพรพระเจ้าก็ยังมาทันคุณอยู่ดีครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเป็นน้องครับเราเห็นได้ว่าพระพรพระเจ้า มาถึงเราทุกคนได้และไม่จำเป็นต้องเป็นหัวปีครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนใหญ่เป็นคนแรก แต่เราสามารถรับพระพรพระเจ้าได้ทุกๆคนครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องในพระเยซูคริสต์ที่เรามีอยู่มากมาย พระเจ้าข้าอวยพรเราทุกคนแม้เราอาจจะมองเห็นแตกต่างกันไปเราอาจจะรู้สึกว่าบางคนได้รับมากบางคนได้รับน้อยแต่คนที่ได้น้อยก็ไม่เคยขาดคนได้มากก็ไม่ใช่ว่าจะมีเหลือเฟือพระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้ทุกคน ที่จะใช้ พระพรของพระองค์เพื่อที่จะปฏิบัติพระองค์ ยิ่งใช้มากมายยิ่งเห็นพระพรของพระองค์มากขึ้น และขอพระองค์อวยพรเราทุกคนที่เรายังรู้สึกว่าเรามีน้อยอยู่ที่เราจะเห็นพระพรของพระองค์ทวีมากขึ้นได้ในชีวิตของเราและอยู่ที่ฐานในพระนามสุขเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเนี่ยพี่น้อง เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ